อืม
แต่ว่ามันไม่ได้บอกเป็นแรงม้า
สวัสดีนะครับผม
มันบอกเป็นกิโลวัตต์
อืม
แต่อันเนี้ยรอบเครื่องสูงสุด
อ่า
อืม
อ่านออกด้วย
อันเนี้ยอะไรไม่รู้ น้ำหนักมันมั้ง เออเนี่ยกิโลเนี่ยน้ำหนักมันสองร้อยสองร้อยโล
สองร้อยโล
เขาเอามาทำอะไรพี่
เครื่องปั่นล้มหมู ส่วนอันนี้ไม่ต้องถาม
อ๋อ
อันเนี้ยหมายเลขเครื่อง
รอให้ได้เมียคนจีนก่อน
น่าจะหมายเลขเครื่องนะพี่
แกะกล่องใช่ไหมเนี่ย
ก็อ่านออก
น้ำนี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
สวัสดีครับอ๋อมาได้ไงเนี่ย มาตามกลับบ้าน
ไม่กลับ
ใช่ไหมเนี่ย
จากบ้านมาแสนไกล
ฮะ
แต่อันเนี้ยมันบอกเป็นม้าว่ะ
<laughs> โอ้พี่เอไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยอ่ะ
อยู่นี่แล้ว
ทำไมถึงมาอยู่เนี่ย
ว่าจะให้แม่มาสู่ขอเมียที่นี่
แต่มันมันมันไม่ได้บอกเป็นกิโลวัตต์
ตายแล้วเจ๊เมย์
ตัวนี้ไม่ได้บอกเป็นกิโลวัตต์ไม่ได้บอกเป็น
<laughs> มากี่วันแล้วเนี่ย
มาแต่วันที่หนึ่ง
เอชพีนะแต่อะไรไม่รู้
วันนี้วันที่เท่าไหร่เจ็ด
แปด
อันนี้แปดพี่
แปด
แปด
แปดแรงมั่ง
กลับวันไหน
อ่าสิบแปดแรง
ไม่สองเออนี่รอบ
ยังไม่มีกำหนด
โอ้โห
พันสองร้อย
แน่นอนมาก <laughs> แล้วไปกินนอนอยู่ยังไงเนี่ย
พันสองร้อยรอบไอเนี่ยน้ำหนักร้อย ไอ้นู่นไอ้นู่นหนักกว่านี่
อยู่กับช่างนั้น
อยู่อยู่บ้านช่างนัน
ไอ้นู่นหนักกว่านี่ยี่เท่า
อ๋อ
ไปไหนมีหลานสาวไหมครับ
ไม่มี
ช่างนันมีน้องสาวปะ
ไม่มีเลย
มีอะไรมีน้องสาวที่ไม่อยากกลับไง
โอ้ ตายแล้ว <laughs>
พี่จะกลับได้ไงรอกันนู้นมาอยู่นะ
โอ้โห นี่นะครับ
เดี๋ยวโผเขาเตรียมมาวันที่สิบน่ะ
หัวม่วง เอ้ย วันที่สิบเขาเอาเกียร์โฟไปวิ่งด้วยเหรอ
เนี่ยก็รถ
เอามาวิ่งเล่น
อ๋อ วิ่งเล่นใช่ไหม
อืม
อันนี้ อันนี้ของใครกันเนี่ย
ของพี่เอ
ไม่ใช่ ของพี่เอไม่ใช่
ก็เนี่ยของพี่เอนะ
พี่เอคันแดงน่ะที่
เดินไปดูใกล้ๆดิเดินไปดูใกล้ๆดิใช่
บ้า
แม่งเสือม่วงนะ
เครื่องพี่เอไหมน่ะ แปลงระบบมาใหม่แล้วเจาะ แฟะมาแล้ว
ไหน บางคนที่พี่บัตรอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนี้
ใช่เครื่องป่ะล่ะ
อืมไม่ใช่
กลับมาดูเนี่ยเจาะมาแล้วเนี่ย
บางคนไม่ได้ห่อไหมกันนี้
เนี่ยกระเจาะมาในรถ
อืม รู้อยู่ อันนี้โค้งใคร ช่างนั้น
กระโคงเนี่ยเอา
อืม
น่ะ
นี่ของพี่เอเนี่ย
ราคาไม่จะได้
อันนี้ของพี่เอนะครับ
จะขาด
ขายนะครับ
ไม่ขายโอ้โหบางคน
<laughs> เท่าไหร่นะหกพันห้า
โอ้โหหน้าฝากอู่พิบัติด้วย
นี่นี่นะอู่สมบัตินะสอเกษตรซิ่งบ้านเชียนเบอร์โทรตามนี้นะครับหกพันห้า
บางคนเก่าไปยังพี่
สวยงาม
ไปแล้วเรียบร้อย
บางคนเก่าขาย
ออกแล้วไอ้โทพี่คงไปต่อไม่เยอะ
แล้วจะเอาไปวิ่งนะเนี่ยพี่เอ
ไปเดี๋ยว
เอาคันนี้ไปเหรอ อ๋อ
ก็เดี๋ยวพอแล้วแข่งเสร็จแล้วก็แกะบางคน
มีมีมีโค้งให้ยืมปะจะเอาไปด้วย เอาไปรีดรีดเทือกให้เขา
อะไรเครื่อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โค้งอ่ะ
เนี่ยโค้งแข่งเนี่ย
อันนี้โค้งแข่งเหรอ
อืม
ของพี่แดงเหรอ
อ่า
จะเอาไปไหมล่ะ
ของทั้งนั้น
จะเอาไปไหมล่ะ
ไม่ได้เอาปลาเครื่องจ่ามาเทิร์นเนี่ย
อ๋อ ถ้าเกิดไม่เอาไม่เอาไปผมจะเอาหัวเขียวมา
เนี่ยตัวนี้ตัวได้
ไหนวะ <coughs> ไหนไหนพี่แดงคุยกับพี่แดงก่อนพี่แดง วันที่สิบยืมโค้งได้ไหมเนี่ย ไม่ว่าง
โค้งข้างนั้นเลย
โอ้ ของช่างนั้นเหรอ ยืมได้ไหมเนี่ยวันที่สิบ โอ้
เครื่องลากมันไปไหวนะ
ฮะ
ถ้าเครื่องลากมันไป
มันมีปัญหาอะไรป่ะ
ล้อถอยหลังเบากว่าน่ะ
ไม่มีล้อมันตั้ง
ล้อล้อมันตั้ง
ก็ดูล้อเนี่ยเก้าสิบเลย
เขาวิ่งถอยหลังอ่ะโค้งตัวเนี้ย
ก็เอาล้อมาเปลี่ยนสิ
แต่โค้งแต่โค้งไม่ธรรมดาโค้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาล้อมาเปลี่ยน อืม
อันนี้ยกยกอันนี้ขึ้นก่อน โอ้ยอันนี้หนัก
โอ้โหใบงัดไปข้างหน้าเลยอ่ะ โอ้โห
ตัวมันเบา
อันนี้คือตัวคางสยาม
หนักอย่างตัวนุ่งจัง
โอ้ที่ว่ารู้จักกันครั้งแรกเลยใช่ป่ะ
นี่เลยตัวนี้
อันนี้ที่ไปวิ่งกันวันนั้นน่ะที่ยกล้ออ่ะใช่ป่ะอ๋อ ตัวนี้เลยนะครับ วันนี้อยู่ที่อู่ช่างแดงนะครับ พี่ หมุนตัวนี้ฟังหน่อย
ฮะ
หมุนตัวนี้ฟังหน่อย
อูหมุนไม่ไหว
ทำไมหมุนไม่ไหวอ่ะ บิดก็ได้เนี่ย
เอาดิ
โอ้โห
แอด
ขนุนลองดู
เอาดิ
เฮ้ยหมุนได้
ติดได้เหรอพี่
เอา
มันมันกี่แรงนะพี่สามสิบ
วาวยกไงอะ
อย่างนั้นเนี่ย
สามสิบแรงม้า
เอาดิลองดิเอา
อู้ปั๊ม
ไอ้ตีอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ที่นั้นติดดีกว่ามั้ง
ปากแตกไหมหนู
ว่าจะตีปากแตกแล้วสิเนี่ย
ว่องมันหนักนะ
โอ้โห
ไม่ไม่เบาเลยอะ
เอาน็อตท่อไอดีออก
เดี๋ยวเบื้องกับพัง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน็อตล่วงเข้าไปในไอดี
ดูดตะปู
อันนี้เขาจะมาทำอะไรเนี่ย
แล้วก็ล้มหมู
อ้าว
สวัสดีครับ
สารได้ไง
ใครมาจากไหน
ตั้งทำแคม
นั่งทำแกม
อ๋อช่างเบียร์เหรอ
แคมเบียร์
โอ้นี่เหรอช่างเบียร์
อืม
โอ้ <laughs>
อ๋อ หนัก
มันเป็นไรเมื่อกี้ไม่ได้เร่ง
มันหนัก
สามสิบแรงม้านะครับ พี่เอบอกว่าจะซื้อไปเทิร์นคงนก
อืม
<laughs>
นี่แหละเล็กๆแล้วไม่ทำ
เออ ก็ตีกลับอ่ะ <laughs> ไม่มีแรง
แรงเหวี่ยงไม่ได้
โอ้โหนี่ขนาดช่างนันคนแรงม้ามหาศาลยังติดไม่ได้นะครับ
ฟังฟังฟังเสียงเลยหอบฟังเสียงหอบ
โอ้โห
ไม่ใช่เสียงเครื่องนะเสียงคน
ถึงขนาดตีกลับอ่ะ
นักเขาถึงได้ได้ได้ตาไง
โอ้โหแน่นอนมาก ลูกลูกลูกสูบกี่มิลนะ
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
ผมยกวาว คนคนยกวาวคนหมุน
โอ้โหสองคนนะครับ
ปากขอแตกแน่อีกคนนึงแล้วหวายคนก็
โอ้ได้รอบเดียวอ่ะ โอ้กะจะฟังเสียงสักหน่อย
อีเดียวแรกเล็งแล้วก็ไม่ติดตรงนี้ก็ยุบ
หมุนหนัก
เท่าไหร่นะพี่
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่า
เขาซื้อจากพิจิตรมา
เหรอ
ของช่างหนูอะ
ช่างของผมพิจิตรอ่ะ
ช่างหนูเมืองพิจิตร
หนูเมืองพิจิตรที่เขาเจาะบ่อนั่นนะโอ
ใช่เลย
้
ซื้อซื้อซื้อไปซื้อจากพิจิตร
อืม
แต่บ้าน อยู่กาฬสินธุ์
อยู่อยู่กาฬสินธุ์
แต่เอาเครื่องมาทำที่ชัยนาท
อืม
อันนี้คือเขาจะมาทำอะไร
นี่เนี่ยเครื่องปั่นพะโล้หมูใส่แก๊ส
ติดแก๊ส
ใส่แก๊ส
อืม เพราะเขาทำไปแล้วมัน ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงดีเซลห้าลิตร
เหรอ
อืม ประหยัดน้ำมัน
โอ้โห
เขาเป็นเจ้าของฟาร์มหมูใหญ่
วันก็คืนนะดีเซลอยู่ประมาณห้าลิตร
สุดยอด
นี่ทำดีๆ
ใส่แก๊สนี่คือ ยังไงไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเหรอพี่
เขาใช้ดีเซล
โอ้นี่นี่มีมีภาษาส่องอยู่พี่เอนี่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 
หาแป๊บตรงเหลืองที่ใบปีก
มันมีโทรศัพท์มีแอปแอปแปลได้นะเพราะหนูก็ทักออกมาได้
สัต ขีดสุดพลังยี่สิบสอง
แคปหน้าจอดิจิม
ถ่ายรูปแชะ
เออส่งมาให้หน่อย
อ่าอ่านดูหน่อย ประสิทธิ์คุณภาพ
ประสิทธิ์คุณประสาทประสิทธิภาพประสิทธิ์คุณภาพ
<laughs> โรงงานวันที่จะส่ง องค์กรมาตรฐาน
มาเขาเลยดูต้อนรับไอเบียร์
อ๋อ
เป็นเรื่องพอดีจะส่งงานตรงนี้
เร่งเครื่องได้ที่ สองพันสองร้อย รอบนะครับ
เขาจะเอา
อ้าวพี่เอ ไม่อ่านเหรอ
อะไร
จะเอาเหรอ
อาจารย์วะ
ก็ของพี่เอก็มีโทรศัพท์อ่ะ เออเดี๋ยวขอบอกอันนี้ก่อน ไม่ได้ขายนะซื้อมาเก็บไว้ ตัวนี้ยันมาร้อยห้าสิบผมจะเอาไป เอาไว้ใช้ครับผมเออไว้ใช้อีกตัว แซดทีก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็หัวเขียวก็อยู่บ้านรถไถทองคำก็อยู่บ้านนะครับยังอยู่ดีนะครับฮิโนต้าทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าผมขายคือว่าผมจะ โพสต์ขายไปเลยนะครับจะรู้
เขาอ่านออกไง
ช่างเบียร์แคมซิ่งนี่นะครับช่างเบียร์ตัวเป็นๆ <laughs> อันนี้อันนี้คันเท่าไหร่ช่างช่างนั้น
หนา
เนี่ย
สอรี่ต้องถามพี่ชาย
อันนี้
ไม่ใช่พูดถึงถ้าเป็นราคาขายเลย
ไม่
สามกว่า
สามหมื่นกว่า
แต่แต่มันขึ้นอยู่กับที่ว่ามันจะมีดำด้วยนะ
อ๋อครับ
เพราะรุ่นนี้มันมีแต่มันมีคนสั่งได้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกลีกล้องธรรมดา
อันนี้คือเอวอ่อนแต่ว่าหัว
เอลเอลโอเอลโอลีกล้องธรรมดา
หัวนี่ไม่มี
มีครบเลย
ชุดเกียร์ก็มีแต่ไม่มีแต่เครื่อง
เมื่อเกียร์ไม่มี ต้องเอารถตัวรถมาใส่
อ๋อต้องเอาตัวรถมา
ใช่
ประมาณสามหมื่นกว่าอ๋อดำได้ด้วย
อืมถ้าถ้ามีดำอีกรุ่นรุ่นนี้ไม่ดำ
อ๋อ
ถ้ามีดำจะเป็นอีกคัน
อืม
ถ้าดำจะเป็นสองคันนี่ตัวธรรมดา
อืม
ธรรมดาไม่มีดำแต่ก็มีเบรกหลังให้ทุกคัน
มีโอมีเบรกหลังด้วย แน่นอนมาก
นี่เขาเรียกลีห้าศอก
สาลี่ห้าศอกเขาเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ถ้าเอาไว้วิ่งปกติทั่วไปธรรมดาเลยนี่
เข็นข้าวเข็นของเข็นคน
เข็นของเข็นอะไรอ่า
อ๋อนึกว่าจะเป็นสาลี่เข็นข้าวโดยเฉพาะ
ถ้าเรารีเข็นข้าวมีจัง
อ๋อ อเนกประสงค์ ใช้งานนะครับ
แต่ถ้าตอรี่ที่พวกเอาไว้เข็นมันกันก็จะเป็นดำ
อืม
ไอ้พวกนั้นจะแพงจะตกอยู่ประมาณสี่หมื่น
แล้วได้กี่ตันนะ
แล้วแต่เขาจะเอาไปใส่เพราะนี่เรากำหนดน้ำหนักไม่ได้
ประมาณ
โอ้หก
สี่ตัน
หกเจ็ดตันเขาก็ไปใส่กัน
โอ้หกเจ็ดตัน
อืม
โอ้
มันแล้วแต่บางคนเขาก็ให้ตอกคอกสูงอะไรเงี้ย
อืม
เพราะไอ้พวกนี้มันไม่จำกัดอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ที่เราจะสั่ง สี่ตันห้าตันสองตันก็กว่าสามตัน
อ๋อ ครับ ตกลงไม่กลับใช่ไหมพี่เอ ไม่กลับใช่ไหมเนี่ย มารับกลับบ้านนะเนี่ยไปกลับบ้านแล้ว โอ้พี่เอมาหลงอยู่ชัยนาทเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับเอารถวันเอารถมาวิ่งเล่นเข้าวันที่สิบแล้วก็กลับ
อ๋อ
รอกลับทีเดียวไง รอจากนั้นก็ฉีดวัคซีนด้วย
หรอก อ๋อให้ให้ช่างนายเข็นรถกลับให้ด้วย
อืม
อ๋อช่างนั้นไปด้วยปะเนี่ย
ไปแล้วก็วันที่สิบหกก็มาอีก
วันที่สิบหกมาอีกมาทำอะไรอีก
มาซื้อหวยที่นี่
มาซื้อหวยที่นี่
แล้วก็กลับ
แน่นอนมาก
มาถูกวันที่หนึ่งที่นี่ก่อนนะ
ตอนนี้ร้อนใช่ไหม
อ่ะโอเคครับเดี๋ยว จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
เจ้านุ่นหมุนติด นุ่นหมุนติด